ดาวร้ายน้องใหม่น้องมุกดาวพวรินทร์ สำหรับช่วงนี้ ขอจะคุยสูงเกียรติของทุกท่านพบและสัมผัสกับ ดาวตลกโจ๊กกี้เส้น เจ้ากอกร้อย พ่อวรินทร์ครับ พร้อมด้วยน้องหิ่งห้อยพรวรินทร์ติดตามมาอีกหนึ่งท่านครับน้องโกเด้งพรวรินทร์ครับ
อ๋อสวัสดีครับ หรอ กุยมือลิเกสักมือนางขโมยนะ
ก็เลยทานจอ
มันลวกเนอะมันลวกนาจองบ้านมาไปดับบาทไปไปปีตนาบ
อ๋อ รนาโม เน่ ไอ้ตัวนี้
ลวกลวก ไปไปดับบาทปีไปไปตนาบ
ลูเอา
อย่างนายโยม
อีลูเอาชุดนี้เลย เธอโอ้ยนี่
นี่นี่โมลวกโมลวกนี่
ลัว
เออ
ลัวโอ้ย
มันลวก
อ๋อสรุปลวกมันลวก
เออลวกให้นี่โยมโมลวกนะ
ลวกโอ้ย
มันลวก
แน่ ลวกโอ้ย
มันลวก
สรุปลวกมันลวก
ลวกหาย
ลวกโอ้ย
มันลวก
สรุปลวกมันลวก
ลวกลวก
ครับสรุปลวกโอ้ย
มันลวก
แน่ ลูเอามาตะนิเมนเตน
บาท
นี่เธอโอ้ย
นี่นี่โยมหมดลวก
อ่าลวกโอ้ย
มันลวก
แน่ สรุปลวกมันลวก
ลวกหาย
ลวกโอ้ย
มันลวก แน่ ไอ้ยังลวกได้ยังไงเนี่ย บางจุยขมาติงมาแล้ว
ติงเอ้ย
นี่นี่มันลวก
ยายขเนียม
มันรั่วหรือมันรั่ว ฮะ
ว่านี่หมูเปลย
ลวกลวก
มันรั่ว ฮะ
เตลวก ลวกมันได้เจ๊
อ่ะเองก็งูพองูให้
ลวกลวก
ลวกโอ้ย
มันลวก
ไอ้สรุปสรุปลวกมันลวก
ลวกหาย
ลวกโอ้ย
มันลวก
สรุปลวกมันลวก
ลวก
ลวกโอ้ย
มันลวก
เต็กบ้านไปเคลียร์เองนะเฮ้ย
บางติ้งไอ้ก็มันลวกได้จ้า
แม่เอ้ยมือเด้อกระจัดเกะซีมันลวก
โอ้กระบี่เลย បាទสวัสดีไม่เอาบองโอนขังตานีมันเมนนีธรรมดา
นี่โอ้ย
นี่ใหญ่จุย
โอ้โหแจ้เจ้าเหมือนเราเลยสินะ
อันนี้สระนี่เมนนีธรรมดา
นี่โอ้ย
นี่เมียนปุย
อืม
โอ้ยเฉลี่ยเลือดนุ่มแต่น้องเมียนละปี
ทำบาป
เออนี่พวกมึง
เออ
มีธุระอะไรกันกับกูเหรอ
ฮะ
เอ๊ะอันต้องตนี้กับเอง
เออ
เออมึงชื่ออะไร
ทางนี้ชื่อว่าโกเด้ง
โอเด้ง
ครับ
แล้วมึงชื่ออะไรหิ่งห้อย
ฮะ
อ่า
อ่า
อ๋อเหมือนเรียวบัตร กูไม่ยังไม่รู้กูรู้
เอส
ฮะ
ยังยังแก้มินเหมือนเต้
สเดยรู้
เนาะ
รู้จักทางนี้แล้วโกเด้งแล้วมึงชื่ออะไรเหรอหิ่งห้อย
ก็มึงรู้ชื่อกูแล้วมึงจะถามกูทำไม
เออว่าสลับเต้าแสดง
ใจโมอกิโมดนามมันเดิมคือตัว
แต่เอ็งมุนเงือไหม
นกขางกรอย
นาม ที่ออกมาเนี่ยเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
ใช่แล้ว
ซ้าย
เออเนี่ย ไหนๆก็ออกมาแล้วเล่นตลกเนี่ยได้ข่าวว่ามึงเคยเล่นมาหลายเดือนหลายปีแล้ว
เออ
ถูกต้องแล้ว
ภาษาอังกฤษเนี่ยมึงพอรู้ไหม
รู้
เออภาษาอังกฤษเนี่ยอย่างเช่น ผลไม้เนี่ยง่ายๆมะม่วง
แมงโก้
อ๋อมะม่วงสบายแมงโก้ แล้วควาย
บัฟฟาโล
อ๋อภาษาอังกฤษเนี่ยมีแต่สระโอ
ถูกต้องแล้ว
เออแล้วสีเหลือง
เออ yellow
มีด
อีโต้
อ่าอีโตโมกินาเสน่ห์
ไอ้แต่เด็กมีดอีโต้
กูไปเรียนมาจากออสเตรเลีย
อ๋อนี่เหรอออสเลีย
แล้วบ้านมึง
ฮะ
มึงรู้ภาษาอังกฤษเหมือนมันไหม
อู้ทางกูไม่ใช่ภาษาอังกฤษ
ภาษาอะไร
ภาษาฝรั่งเศส
อ๋อ
มะม่วง
ปลายคัง
ซาโอยวะ
ฝรั่งเศสฝรั่งเศสเออฝรั่งเศส
อ๋อฝรั่งเศส มะม่วง
ปลายคัง
มะยม
กันทุด
กินข้าว
นี่ จาโดย นี่ภาษาบ้านกูภาษาฝรั่งเศส
ตาย
เล่ ราเซอร์ยังไงเหรอฮะ
มนุษย์มือ
เนี่ยเม
เนี่ยเม เนี่ยเมเต้ไอ้เคยโมนเนี่ยเจ้า
เหรอ
รุ่นนี้เจ้าเอง
อืม
เจ้าโอ้ยบานสูงอายุลื่นเลย
เหรอ
วันนี้เขาบอกว่าให้เล่นไวๆเพราะว่าชาวบ้านเขาอยากดูลิเกแบบไวๆ
อืมโอ้
บ้านกูมีแต่มาม่า ไว้ไว้มันคือบานซีเด้มันชอ
นี่พอเจียว่าไอ้ซีไอ้ป้าหาสดาวมันในวินวี
เออเออ
เจบอนตะเรบานสวาย
สบาย นี่ปลายคางแอมแอม เออช่างงานเมย์เจอ
งั้นเนาะ
ล่วงมือช่างงานเมย์หน่อย
อันปานหลวงพี่พ่อ ก็จูนะ
อ่ะ
สงสัยมันมือเฮว อันนี้บอกโอ้ยโหดสนายใหญ่ โอ้ยายรับเนอะยาย ตุกปกสี่เหลี่ยมลู
แม่ได้จำเลยได้พักกับบานเกินแบกเลย
ยายอายอะไรเงยเป็ดสับเจียงเฮย
เออ
โนคังไอ้ตะมวนขนมพลับพลาชัย
เออเกิดยังไง
เนสระเนสเรเจแต่จ้าโตก็สนมสนูน
เออ
ยายอันเตเมื่อไรเจอจ้าโตสัดสวาลก อาบาเพื่อน
เอ๊ะ มันสัตว์เองเต้
สัตว์โอย
จะจันเก่ง
บาทบล็อกกำสกุลขมาดเมียนชมอทักกันใจเจ๊
ชมวกคุณเองมันเมนรูปเรียงคุณเอง
โอ้เออ ผมเองมีชื่ออยู่แล้วว่าโกรย
นามสกุล
นสระระเบิด
เองหมปีสระรำเบิ
ไหนขอเสียงบ้านระเบิดหน่อยจ้า ขอเสียงตานีหน่อยจ้า ขอเสียงตาสายไตร เอ็งมีชื่ออะไรนะ
มีชื่อว่าโกเด้ง
แล้วมึงล่ะ
มีชื่อว่ามะขามหัวล้าน
สะเดยหัว
อะไรมาคามหัวล้าน
ปืนเป๊ก
เนาะเปกเมนเต้ไหน มันเปกข้างมันเปกข้างลือเต้เปกข้างกรอม
เฮ้ยวันนี้
อะไร
ฉันมีเรื่องมาเล่าให้ฟังสี่เรื่อง
โอ้เวลามันจะพอนี้ตั้งสี่เรื่องเอาแต่เรื่องเดียวพอ
นี่สี่เรื่องพอดีเลย
สั้นหรือยาว
ยาว ยาวอยู่ประมาณห้าวิ
เอาอย่างนั้นเล่ามา
เออเรื่องที่หนึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่องที่หนึ่งมีผัวเมียสองคน
เออ
ขับรถไปโลตัส
โลตัส
เออแล้วทีนี้ผัวขับฝ่าไฟแดง
เออ
เออผัวขับฝ่าไฟแดงทีนี้เมียทักเลย
ตะโกนด่า
ตะโกนด่าเลยว่า มึงจะขับฝ่าไฟแดงทำไม
เออมันอันตราย
เออใช่มันอันตราย
แล้วผัวตอบยังไง
ผัวตอบมาอย่างนี้ มึงเป็นคนนั่งมึงไม่ต้องเสือก
นี่สมมุติ แล้วเรื่องที่สอง
เรื่องที่สอง ผัวกับเมียคนเดิม
คู่เดิม
คู่เดิมเลย
เออ
เมียกำลังหุงข้าว
ไปถึงบ้านเมียหุงข้าว
ใช่เมียหุงข้าว
เป็นยังไง
สรุปว่าเมียไม่ได้เสียบปลั๊ก
นี่
เออผัวมาเห็นผัวมันตะโกนด่าอีก
เอาคืน
เออเอาคืนเมีย
เออผัวด่า
ผัวด่าว่าทำไมมึงหุงข้าวมึงไม่ยอมเสียบปลั๊ก
เออเมียตอบ
เมียตะคอกมาจากหลังบ้านเลยกูเป็นคนหุงข้าวมึงไม่ต้องเสือก
เออแล้วต่อไป
อ่าพอเรื่องที่สองเสร็จปุ๊บนี่จะเล่าเรื่องที่สี่
หนึ่งลันลัน
ฮะ
เรื่องที่สองเสร็จเรื่องที่สาม
กูเป็นคนเล่ามึงไม่ต้องเสือก
ขออนุญาตดาวตลกสักครู่นะครับ
ครับผม
หนึ่งขอไข่สอเสือห้าสามแปดสี่กรุงเทพมหานครช่วยขยับรถด้วยครับตอนนี้ล้อท่าน